สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คนและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะนำ ข้อมูล ดีๆ นะครับหรือว่าประสบการณ์ในการเลี้ยงกบของตัวผมเอง นะครับ มา แลกเปลี่ยนให้กับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับหรือกำลังมองหาอาชีพเสริม นะครับ หรือวิธีการเลี้ยงกบแบบกระชังบก นะครับว่า มันน่าสนใจ หรือไม่นะครับ แล้วมีวิธีการเลี้ยงยังไงนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับผมมองว่าการเลี้ยงกบ ในกระชังบกเนี่ยเป็นการเลี้ยงกบที่แบบ สะดวกนะครับแล้วก็ลดต้นทุน นะครับลดต้นทุนได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าอย่าง กระชังบกเนี่ยนะครับเราก็เลือกไซส์ได้ตามขนาดพื้นที่นะครับตามที่เรามี นะครับก่อนอื่นเราก็จะเลี้ยงไว้กินก่อนก็ได้นะครับไว้เป็นอาหาร ในครัวเรือนนะครับ พอเราเลี้ยง มีประสบการณ์แล้วนะครับ เราก็ ค่อยขายนะครับเพราะว่าของแบบนี้ถ้าสมมติว่าเขารู้ว่าเราเลี้ยงกบนะครับ แค่ในชุมชนนะครับ เขาก็ จะมาถามซื้อนะครับอย่างผมเนี่ยที่แรกก็เลี้ยงไว้กินนะครับแรกๆเดิมทีก็เลี้ยงไว้กินนะครับพอเริ่มมีประสบการณ์ก็เพาะขาย ขายเป็น ลูกกบนะครับหรือว่าขายเป็น กบเนื้อก็ได้นะครับหรือว่าขายพ่อแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์การเลี้ยงนะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ เลี้ยงไว้กินเองก่อนนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับอย่างกระชังบกเนี่ยเราดูขนาดของพื้นที่เราที่เหมาะสม นะครับว่ามีพื้นที่ขนาดเท่าไหร่ นะครับแล้วเราก็สั่งกระชังบกมาตามขนาด ที่เรามีพื้นที่นะครับ ก็ กระชังนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองคูณสามเมตรนะครับ สองคูณสามเมตรนี่ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็สั่ง ในเน็ตนะครับ สั่งมาสี่ร้อยบาทนะครับ พอเราสั่งมาเสร็จแล้วเราก็ ฉีดน้ำล้างนิดนึงเพราะว่ามันจะเหม็นพลาสติกเนาะ พอเริ่มหายเหม็นพลาสติก หรือว่าบางทีถ้า ไม่แน่ใจเราก็เอาน้ำใส่แล้วต้นกล้วยใส่ไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ล้างนะครับล้างแล้วก็ เติมน้ำเข้าไป นะครับ วิธีนี้จะสะดวกนะครับไม่ต้องลงทุนสูงเพราะว่าถ้าเรา ลงทุนแบบบ่อปูนก็จะ ลงทุนสูงเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับให้ใช้วิธีนี้ก่อน นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเริ่มเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่ลูกกบมานะครับ เราก็ จะปล่อยน้ำของผมนี่ก็จะ ในการเลี้ยงเนี่ยนะครับก็จะมี แหนแดงผักตบชวาแหนแดงเนี่ย นะครับก็เป็นที่หลบซ่อนแล้วก็ ผักตบชวาก็เป็นที่หลบซ่อนแล้วก็เป็นได้ทั้งอาหารด้วย นะครับถ้าเขาหิวมาเนี่ยก็สามารถกินได้เลย นะครับ แต่ก็ยังเลี้ยงอาหารเม็ดอยู่นะครับอาหารเม็ดเนี่ยผมก็จะให้ ตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับก่อนไปทำงานกับหลังทำงานนะครับถ้าเสาร์อาทิตย์มีเวลาหน่อยก็ จะได้มีเวลานะครับสังเกตพฤติกรรม ของกบเพราะเราเลี้ยงเขาเราก็ต้องรู้พฤติกรรมเขาเนาะ นะครับส่วนน้ำเนี่ยเราก็ ให้น้ำ เท่าที่ท่วมตัวของเขานะครับแล้วก็ แล้วมีพื้นที่ให้เขาได้ เข้าไปยืนบนบกด้วยเพราะว่ากบเนี่ยเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ วิธีอาหารก็เช้าเย็นนะครับ หลายคนบอกว่าเอออาหารกบราคาแพงจังเลยนะครับวิธีการลดต้นทุนก็สำคัญเหมือนกัน นะครับอย่างผมก็ใช้แหนแดงนี่แหละครับกับผักตบชวา หรือบางทีให้ใครเลี้ยงหนอนได้ก็ยิ่งดี นะครับหรือใช้ไฟล่อแมลงได้ก็เป็นการลดต้นทุน ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ดูนะครับดูว่า พื้นที่ของเราบริบทของพื้นที่เรา เป็นไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงอาหารเม็ดอย่างเดียวผมก็มองว่ายังได้กำไรอยู่ นะครับ ถ้าเลี้ยงไว้ขายเนาะ แล้วตัวนี้ก็โลละร้อยสามสิบนะ ที่ที่ขายอยู่นะครับ ก็ถือว่ามีกำไรอยู่เพราะว่าการเลี้ยงกบคือไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมายนะครับให้อาหารเช้ากับเย็นแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำ นะครับ อย่างน้ำเนี่ย เราก็ดูว่ามีกลิ่นไหมนะครับถ้ามีกลิ่นเหม็นอะไร แบบเนี้ย เราก็พยายามเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยๆเนี่ยทำให้กบโตไวนะครับเป็นการกระตุ้น ในเรื่องของการกินอาหาร นะครับพอถ้ากินอาหารเยอะๆนะครับความแข็งแรงกล้ามเนื้อนะครับเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับผมก็จะปล่อยปลาหางนกยูงไปด้วย นะครับในกระชังบกเพื่อที่ป้องกันยุงลายมาไข่ ป้องกันการเกิดลูกน้ำยุงลายนะครับเพราะยุงลายก็เป็นต้นเหตุของไข้เลือดออกเนาะ สำหรับวิธี ตั้งแต่ลูกกบ นะครับไปจนถึงได้ขายเนี่ยก็ประมาณ สามเดือนก็ขายได้แล้วครับสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยขายได้ นะครับแต่ที่พอเหมาะนะครับก็ประมาณสามไอ้สามเดือนเนี่ยพอดี นะครับ จากที่เลี้ยงมานะครับก็ ยังไม่พอขายนะครับยังไม่พอขายก็ว่าจะขยับขยาย ไปที่นานะครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวรอบนี้เสร็จของผมก็จะ ไปลงทำที่นาเต็มที่นะครับก็เดี๋ยวอยากให้ท่านผู้ชมคอยติดตาม นะครับก็ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็เริ่มขยายขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยด้วยเวลาวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ยัง ยัง ทำงานประจำอยู่นะครับแต่ถ้าว่าอยู่แปลงนานะครับก็ต้อง มีเวลาในการดูแลนะครับเช้าก็เย็นมากขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเพราะว่าความสังเกตจากความต้องการนะครับของลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็มี ตอนนี้ก็ไม่สามารถส่งให้ได้นะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับผมก็จะเก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ รุ่นนี้อยู่ประมาณ สามเดือนสามเดือนกว่านะครับ ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นี่ก็อยู่ที่ประมาณ จริงๆหกเดือนเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วแต่ผมเลือกที่ประมาณแปดเดือน นะครับแปดเดือนถึงสองปี นะครับ เห็นไหมเขาก็จะ บางทีเขาก็จะกินแหนแดงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงในกระชังบกแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ แล้ว แบบเนี้ย นะครับกบก็สะอาดนะครับไม่เปื้อนโคลน เหมือน กระชัง บกบ่อดินนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการจัดการของเรานะครับพยายามให้น้ำสะอาด นะครับกบจะได้ไม่เป็นโรค เนี่ยนะครับก็ดูแล้วก็ทำไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นี่ก็คอมเมนต์เข้ามานิดนึงครับว่าอยู่จังหวัดไหน นะครับ อยากจะเลี้ยงกบแบบไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ